ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาห์ศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันต่อนะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิต เรียนรู้อัลกุรอานเพื่อเป็นเป็นทางนำใน ชีวิตของเราพี่น้องฮะใน <coughs> เหตุการณ์ที่ เราได้เผชิญอยู่กับการกลับมาของ โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องเราให้รอดพ้นจากโรคภัย โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ให้เรานั้นได้เป็นคนที่มีการตะวักกัลต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ปฏิบัติได้กับสาเหตุหนึ่งในอีหม่านของมุมินนะพี่น้องการการตะวักกัลอิสลามเราไม่ใช่มีการตะวักกัลเดียวแต่ตะวักกัลแล้วก็มีการปฏิบัติด้วย สิ่งที่เรา สามารถทำได้ในการระวังในการที่จะเกิดโรคจะเป็น โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามนะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ ติดต่อนี้เราก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์แล้วเราก็ปฏิบัติในทุกทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นการจะเป็นการล้างมือบ่อยๆหรือว่าเป็นการใส่แมสหรือว่าการปฏิบัติในสิ่งที่เรามีข้อผ่อนผันมีข้อผ่อนปลนในการปฏิบัติศาสนกิจของเราตามที่บรรดาอุลามะได้มีการวินิจฉัยจากตัวบทหลักฐานนำมา นำมาให้ วันนี้เรา อยู่ในเรื่องราวของซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะที่ สิบ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอินนะมัลคัมรุวัลมัยซิรวัลอันซาบวัลอัซลาม ริจซุมมินอะมัลิชชัยฏอนิฟัจตะนิบูฮุละอัลละกุมตุฟลิฮูน อายะนี้เป็นอายะที่ อัลลอฮฺอัลลอฮฺเป็นอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาในการในการห้ามการดื่มเหล้าอย่างเด็ดขาดซึ่งเราได้เราได้เรียนรู้กันนะพี่น้องว่าเรื่องของ การการห้ามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเนี่ยพระองค์ได้ห้ามการดื่มเหล้าเนี่ยมีมีการห้ามเป็น เป็นขั้นเป็นตอนเป็น สเต็ป ในตอนแรกเนี่ยพระองค์ได้ได้บอกเตือนเตือนบรรดามุมินว่าลาตักรบุสศอลาฮ์วันตุมสุการอพวกเจ้าทั้งหลายอย่าอย่าเข้าใกล้การละหมาดโดยที่ พวกเจ้า พวกเจ้าทั้งหลายในในตอนขั้นแรกอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกก่อนว่าในเรื่องของ เหล้าเรื่องของสุราเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่มันไม่ดี นะให้ให้ให้เราได้รู้เอาไว้ว่าเหล้าสุราเป็นสิ่งที่มันไม่ดีแล้วในขั้นที่สองอัลลอฮฺตะอาลาได้ห้ามห้ามการเข้าใกล้การละหมาดในตอนที่ตอนที่เราได้เมาลาตักรบุสศอลาวันตุมสุการอ อย่าเข้าใกล้การละหมาดโดยที่พวกเจ้าทั้งหลายนั้นมีการอะไรนะเป็นคนที่ยังเมาอยู่แล้วก็ในอายะนี้เนี่ยถูกประทานลงมาเป็นอายะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ห้าม ห้ามการดื่มเหล้าอย่าง อย่างชัดเจนและบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยพอเวลาที่อายะนี้ประทานลงมา บรรดาซอฮาบะห์ที่นครมะดีนะห์นะพี่น้องเมื่อก่อนเนี่ยเขาดื่มดื่มเหล้ากันแทนน้ำ บางรายงานได้บอกว่า ใน เมืองนครมะดีนะห์เนี่ย มีการมีการมีการทุบหม้อทุบไหมีการเทเหล้าตามตามตามทางเดินเนี่ยแล้วก็กลายเป็นกลายเป็นอะไรฮะในทางเดินของนครมะดีนะห์เนี่ยกลายเป็นทานเหล้าที่บรรดาซอฮาบะห์ได้เททิ้งกัน เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเวลาอัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้ห้ามแล้วเนี่ยได้สั่งห้ามแล้วเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ก็ปฏิบัติกันอย่างอย่างอย่างแข็งขัน อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะนี้ว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูอินนามัลค็อมรวัลมัยซิรวัลอันซาบวัลอัซลามริจซุมมินอามัลิชชัยฏอน โอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลาย อายะนี้อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวกับบรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลาย ทำให้เราได้ให้เราได้เข้าใจอย่างง่ายเลยว่าอายะนี้เนี่ยเป็นอายะมะดานียะห์เป็นอายะที่ถูกประทานลงมาหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพจากนครมักกะฮ์สู่นครมะดีนะห์พี่น้องเราเราเรามาเรียนรู้กันว่าอายะเนี่ยถูกประทานเป็นอายะมะดานียะห์หรือมักกียะห์ ซึ่งในในความหมายที่บรรดาอุลามะได้บอกไว้นะความหมายที่ถูกต้องของคำว่ามักกียะห์กับมะดานียะห์เนี่ยที่ถูกต้องที่สุดก็คือมักกียะห์เนี่ยคืออายะห์ที่ถูกประทานลงมาก่อนท่านนบีอพยพ จากนครมักกะฮ์สู่นครมะดีนะห์ ก็คือก่อนที่จะศักราชที่หนึ่งส่วนอายะห์ที่จะถูกเรียกว่ามะดานียะห์เนี่ยคืออายะห์ที่ ถูกประทานลงมาหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพจากนครมักกะฮ์ไปสู่นครมะดีนะห์ ถึงแม้จะถูกประทานลงมาที่นครมักกะฮ์ก็ตามหมายความว่าในในในปีที่แปดปีฮิจเราะห์ศักราชที่แปดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับมาพิชิต มักกะฮ์หรือว่าในเหตุการณ์ คำตออิฟที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าอ่านหรือ ฮัจญะตุลวะดา ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สิบแล้วก็ได้เกิดมีมีอายะห์กุรอานถูกประทานลงมาที่นครมักกะฮ์แต่เป็นหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพมาเนี่ยอายะห์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะถูกเรียกว่าอายะห์ มะดานียะห์เพราะบรรดาอุลามะได้แยกแยกเอาไว้นะแยกแยกอายะห์ต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาเป็นมักกียะห์และก็มะดานียะห์เนี่ยอายะห์มักกียะห์เนี่ยพี่น้องสังเกตง่ายๆนะว่าหนึ่งคือเป็นอายะห์สั้นๆอันนี้โดยมากนะโดยรวมโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเป็นอายะห์สั้นๆเพราะว่าในตอนแรกเริ่มของการเรียนรู้ศาสนาเนี่ยต้องการต้องการแล้วต้องการคำพูดสั้นๆที่ฟังแล้ว มีการสะกิดใจฟังแล้วได้ใจความฟังแล้วมีการมีคำมีคำเตือนมีคำสอน กันอยู่ในในคำสั้นๆนั้นและประการที่สองเป็นอายะห์ที่เกี่ยวกับเรื่องของอะกีดะห์ เพราะชาวในในในตอนก่อนท่านนบีอพยพเนี่ยต้องการการปลูกฝังอะกีดะห์ที่ดีงาม นะต้องการปลูกฝังเรื่องอะกีดะห์ก่อนแล้วค่อยไปค่อยกระเถิบไปอื่นส่วนอายะห์ที่ถูกประทานลงมาหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพไปที่นครมะดีนะห์เนี่ยเป็นอายะห์ถูกประทานลงมาหลังจากที่บรรดาซอฮาบะห์ได้รับการปลูกฝังเรื่องอะกีดะห์ไว้อย่างเหนียวแน่นแล้วไว้อย่างมั่นคงแล้วที่นครมักกะห์เนี่ยแล้วพอเวลาเขาอพยพไปที่ท่านนบีอพยพไปที่นครนครมะดีนะห์เนี่ยก็ได้เริ่มมีหลักการต่างๆลงมาเราสังเกตนะพี่น้องว่าในในสิบปีสิบสามปีก่อนที่ท่านนบีอพยพไปสู่นครมะดีนะห์เนี่ย ยังยังไม่มีไม่มีหลักการปฏิบัติใดที่เป็นวาญิบถูกประทานลงมาเลย นอกจากการละหมาด การละหมาดเหตุการณ์อิสราและมิอรอจเกิดขึ้นก่อนท่านนบีอพยพเพียงแค่หนึ่งปีหรือสองปี ก่อนท่านนบีอพยพมีท่านนบีไปรับบทบัญญัติการละหมาดส่วนสิบปีก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีบทบัญญัติที่ที่เป็นวาญิบการจ่ายซะกาตการถือศีลอดถูกลงเป็นเป็นวาญิบในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สองหลังท่านนบีอพยพไปหมายความว่าเรื่องหลักการปฏิบัติเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะ มีการสั่งใช้แล้วก็มีการบอกแจกแจงรายละเอียดในเรื่องการปฏิบัติเนี่ยที่นครมะดีนะห์ ก็คือหลังจากที่ได้รับการปลูกฝังไว้อย่างดีพอเวลาเขาได้ปลูกฝังรับการปลูกฝังเรื่องอะกีดะห์ไว้อย่างดีเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะรับกฎเกณฑ์ต่างๆที่มันแตกแขนงออกไป การทำฮัจญ์ก็ถูกวางบทบัญญัติเป็นวาญิบในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ที่สิบนะบนความขัดแย้งของบรรดาอุลามะปีที่เก้าหรือปีที่สิบแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นคนที่ไปทำฮัจญ์ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สิบส่วนปีที่เก้าเนี่ยท่านนบีได้ส่งท่านอบูบักรอัสซิดดีกเป็นผู้นำในการ ในการไปทำฮัจญ์เพราะฉะนั้นอายะนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้บอกกับยาอายุฮัลลดีนะอามานูใช้คำว่าโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลาย เป็นการบอกกับบรรดาคนที่ศรัทธาศรัทธาแล้วก็คือที่นครมะดีนะห์เพราะฉะนั้นอายะนี้เป็นอายะหนึ่งอายะที่ยาวสองพูดถึงกฎเกณฑ์พูดถึงอะห์กามพูดถึงบทบัญญัติเพราะฉะนั้นอายะนี้ทำให้เราเข้าใจโดยโดยรวมพี่น้องอาจจะมีอายะที่ ค้านกับกฎเกณฑ์นี้เพียงเล็กน้อยแต่ไม่มากแต่โดยรวมแล้วเราสามารถเข้าใจได้ว่าอายะที่มีการบอกกับบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วอายะที่มีการพูดถึงกฎเกณฑ์ต่างๆและอายะที่ยาวๆจะเป็นอายะมะดานียะห์ และอายะนี้ก็คืออายะมะดานียะห์ที่อยู่ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ยาอายุฮัลลซีนะอามานูโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายอับดุลลอฮ์มัสอูดได้บอกว่าเวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ยินคำว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานูฟาอัศฆิอะลัยฮิซัมอะกให้เราตั้งใจฟัง ให้เราเงี่ยหูฟังตั้งใจฟังให้ดีเพราะว่าอิบนุมัสอูดได้บอกว่าถ้าไม่ใช่คำสั่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งก็จะเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้ามคือถ้าไม่มีคำสั่งก็จะมีมีการห้ามมา เพราะฉะนั้นให้เราตั้งใจฟังว่าอายะนี้เนี่ยกำลังจะมีบทบัญญัติในการบอกอะไรสักอย่างกับเราว่าคุณต้องทำสิ่งนี้หรือไม่ก็คุณอย่าทำสิ่งนั้นและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้บอกว่าอินนามัลคอมรวัลมัยซิร วัลอันซอบวัลอัซลามริจซุมมินอามัลิชชัยฏอน ฟัจตะนิบูฮุละอัลละกุมตุฟลิฮูน อินนามาอินนามาเนี่ยเป็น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 เอ่อเรียกว่าอาดาอาดาตุฮัสรเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงการเฉพาะเจาะจง ให้เราให้เราเน้นย้ำให้เราระวังไว้ อัลคอมร สุรา นะสุราก็คือเหล้าเหล้าแล้วก็ทุกสิ่งที่มาทำให้ ทำให้สมองของเราเนี่ยหรือว่าทำให้สติปัญญาของเราเนี่ยมันมันหายไปด้วยกับการมึนเมา วัลไมซิรไมซิรก็คือการการพนันนะทุกสิ่งที่มีการมีการพนันกันการพนันคือการคือการอะไรฮะคือการ มีที่มีการมีการแข่งขันกันระหว่างแล้วแล้วมีการวางรางวัลกันจากทั้งสองฝ่าย ก็คืออะไรฮะคือฝ่ายนี้วางวางเงินแล้วฝ่ายนู้นก็วางเงินแล้วก็มีการพนันกันว่าใครชนะเอาไป ส่วนสิ่งที่เราจะเรียกว่าไม่ใช่การพนันก็คืออะไรฮะคือการแข่งขันกันที่มีการวางรางวัลจากฝ่ายเดียว อย่างเช่นครูคนหนึ่งได้วางเงินรางวัลไว้หนึ่งร้อยบาทนักเรียนคนไหนตอบได้เอาไป อันนี้ไม่ได้ว่าการพนันแต่เรียกว่าเป็นเป็นของเพราะการพนันเนี่ยคือคือการสิ่งที่มีการแลกเปลี่ยนกันจากทั้งสองฝ่าย ลงเงินกันทั้งที่เราเรารู้เรา รู้จักกันดีนะในในในเรื่องการการลงเงินกันการลงการลงลงเงินกันแล้วก็เล่นการพนันกันจะเป็นการแข่งขันอะไรก็ตามถ้ามีการลงเงินกันจากทุกฝ่ายเรียกว่าการพนันแต่ถ้าเกิดว่ามีการลงลงรางวัลจากฝ่ายเดียว แล้วก็ให้ไปแข่งขันกันอันนี้ไม่ได้การพนันเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าในในการเป็นศัตรูกันการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันมาจากการมีการได้เสียแต่ถ้าเกิดมีการตั้งรางวัลจากฝ่ายเดียวเนี่ยมันไม่ได้มีการไม่ได้มีการได้เสียนะวัลอันซอบ และ อัลอันซอบอันซอบก็คือรูปปั้น แล้วก็พวกเจวิตต่างๆวันอัซลามแล้วก็อัซลามอัซลามก็คือการ การเสี่ยงทายฉะนั้นพี่น้องในวันนี้เราต้องเราต้องระวังระวังให้ดีนะเมื่อก่อนการเสี่ยงทายเนี่ยมันมามาจาก มาจากอะไรฮะอาจจะเป็นการการไปไปเขย่า ไม้อะไรตามสถานที่ต่างๆที่เรียกว่าการเสี่ยงเสี่ยงเซียมซีการเสี่ยงอะไรแล้วก็มีการทำนายทายทักอะไรต่างๆนานา แต่ปัจจุบันนี้มีการมีการเสี่ยงทายกันแม้กระทั่งใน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  Facebook ที่เราได้เล่นกันหรือว่าในในมือถือที่มีการแม้กระทั่งเป็นการที่เราไปเราไปเราไปเอ่อเล่นเพียงแค่ผ่านๆไปอันนี้ถือเป็นการเสี่ยงทายนะพี่น้องเป็นสิ่งที่ อัลเลาะห์ตะอาลาได้ห้ามไว้ในอายะนี้ อินนะมัลคอมรุวัลไมซิรวัลอันซอบวัลอัซลามทั้งหมดสี่อย่างเหล้า สุราของมึนเมาแล้วก็การพนัน <coughs> รูปปั้น เจวิตต่างๆแล้วการเสี่ยงทายต่างๆริจซุนมินอามัลิชชัยฏอน เป็น ริจ เป็นสิ่งสกปรกเป็นสิ่งไม่ดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสกปรกทางด้านทางด้านความหมายถึงแม้ว่าในตัวของมันจะไม่สกปรกในตัวของมันเองโดยที่เราสัมผัสได้แต่เป็นสิ่งสกปรกในทางด้านความหมายว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีในหลักการอิสลาม มินอามัลิชชัยฏอนเป็นส่วนหนึ่งจากการงานของชัยฏอน ก็คือเรื่องนี้เนี่ย มาจากชัยฏอนฟะจตานิบูดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจง ฟะจตะนิบูจงออกห่างจากมันคือออกห่างจากอะไรนะจงออกห่างจากตัวริจตัวนี้เนี่ยตัวสิ่งที่สกปรกเป็นสิ่งโสมมสิ่งที่ไม่ดีตัวนี้เนี่ยออกห่างจากมันซะละอัลละกุมตุฟลิฮูนหวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายจะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะ ได้รับฟาลาห์ เพราะคำคำว่าคำว่าฟาลาห์ตรงนี้เนี่ยคำว่าได้รับชัยชนะตรงนี้เนี่ยเป็นหมายถึงหมายถึงการที่เราจะได้รับชัยชนะทั้ง ในโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์ ก็คือได้รับการปลอดภัยทั้งในโลกนี้แล้วได้รับการรอดพ้นจากสิ่งที่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ในในโลกหน้าแล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยในโลกหน้า หมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลากำลังกำลังบอกกับเราว่าทั้งสี่อย่างนี้เนี่ยเป็นตัวที่มาห้ามเราจากการที่เราจะได้รับความสำเร็จ คือถ้าหากว่าเรามีหนึ่งในสี่ตัวนี้หรือมีทั้งสี่ตัวเลยหรือมีตัวไหนตัวใดก็ตาม เราจะไม่ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตของเราทั้งโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์ คำว่าฟะลาห์ที่บรรดาอุลามะได้บอกว่าเป็นคำที่ครอบคลุมถึงอะไรฮะถึงความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์และเป็นคำที่ <coughs> เราได้ยินกันอยู่ ประจำทุกวันฮัยยะอะลัสศอลาฮ์ฮัยยะอะลัลฟะลาห์จงมาสู่การละหมาดกันจงมาสู่ความสำเร็จกัน เพราะความสำเร็จตัวนี้เนี่ยคือสิ่งที่สิ่งที่เราขวนขวายเราแสวงหาในการที่จะได้รับความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อมาว่าอินนามายุรีดุชชัยฏอนุอัยยูกะอะอัยยูกิอะบัยนะกุมุลอาดาวะตะวัลบัฆฎอ ฟิลคอมริวัลมัยซิรวะยะซุดดะกุมอันซิกริลลาห์ ชัยฏอนเนี่ยมันมีความต้องการ อัยยูกิอะบัยนะกุมุลอาดาวะตะวัลบัฆฎอ ชัยฏอนมีความต้องการที่จะให้เกิดเกิดความเป็นความเป็นศัตรูกัน แล้วก็ความเกลียดชังกัน อัลอาดาวะคือการเป็นศัตรูกัน วัลบัฆฎอ ความเกลียดชังกันชัยฏอนเนี่ยต้องการให้เกิดความเป็นศัตรูด้วยกับอะไรฮะด้วยกับ ฟิลคอมรวัลไมซิรวะยะซุดดะกุมอันซิกริลลาห์ในในการในการดื่มเหล้า แล้วก็ในเรื่องของการเล่นการพนันต้องการให้เกิดอะไรฮะเกิดการเป็นศัตรูกันเวลาดื่มเหล้าแล้วเนี่ยสติปัญญาหาย มันเลยมีการมีการเป็นศัตรูกันได้ง่าย แล้วก็เวลาเล่นการพนัน ทำให้เกิดการการเกลียดชังกันได้เพราะว่ามันมีการ มีการได้มีการเสีย อัยยูกิอะบัยนะกุมุลอาดาวะวัลบัฆฎอฟิลคอมริวัลไมซิรในเรื่องของการการดื่มเหล้าแล้วก็ในเรื่องของการวัลไมซิรและในเรื่องของการเล่นการพนัน วะยะซุดดะกุมอันซิกริลลาห์แล้วก็จะมีการ ขัดขวางพวกเจ้า ให้ออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอานิสศอลาห์แล้วก็ให้ออกห่างจากจากการละหมาด การละหมาดเป็นส่วนหนึ่งในการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่ารำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเป็นการเป็นคำ อามโดยรวมทั่วไปคืออิบาดะห์ทุกอย่างเราต้องปฏิบัติด้วยกับการมีการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในตรงนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอานิสศอลาห์ แล้วก็มันจะพาเจ้า ขัดขวางพวกเจ้าเหินห่างจากการละหมาดเป็นการที่เรียกว่าซิกรุลคอสบะดัลอาม เป็นการกล่าวถึงสิ่งที่เฉพาะเจาะจงหลังจากที่มีการกล่าวโดยรวมบ่งบอกถึงความสำคัญของการละหมาดและบ่งบอกให้เรารู้ว่าการดื่มสุราแล้วก็การเล่นการพนันเนี่ยมันจะนำพาเราไปสู่การละทิ้งละหมาด ฟะฮัลอันตุมมุนตะฮูน อัลเลาะห์ตะอาลาจึงกล่าวไว้ในอายะนี้ว่าพวกเจ้าทั้งหลายจะหยุดกันได้หรือยัง พอเวลาที่อัลเลาะห์ได้กล่าวใน ในอายะนี้นะพี่น้องบรรดาซอฮาบะห์ต่างพากันบอกว่าอินตะไฮนาอินตะไฮนาอินตะไฮนาเราหยุดแล้วเราพอแล้วเราหยุดแล้วเราพอแล้วบรรดาซอฮาบะห์ว่าเราพอแล้วแล้วเขาก็ เลิกการดื่มเหล้าตั้งแต่วันนั้นมีการทุบหม้อทุบไหมีการ ทำในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ได้ ได้สั่งในสิ่งที่ศาสนาศาสนาได้ห้ามก็คือการเลิกดื่มเหล้าเขาก็เทหม้อเทไห ที่เป็น ที่เป็นไหเหล้าที่เขาได้ดื่มกันแทนน้ำในยุคก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะจะประทานมา จะประทานอายะในการ ในการห้ามมาฟะฮัลอันตุมมุนตะฮูนพวกเจ้าทั้งหลายจะหยุดกันได้อย่างเขาบอกว่าบรรดาพวกเรา พวกเราหยุดกันแล้ว อัลลอฮฺได้ตรัสต่อมาว่าวะอะตีอุลลอฮ์วะอะตีอุรรอซูลวะฮดะรู และพวกเจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ วะฮดะรูแล้วก็จง ระวังเอาไว้ ฟะอินตะวัลลัยตุมฟะอะลามูอันนะมาอะลารอซูลินัลบะลากุลมุบีน ดังนั้นหากพวกเจ้าทั้งหลายได้พินหลังให้ ตะวัลลัยตุมฟะอะลามูดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายพึงทราบไว้เถิดว่าอันนะมาอะลารอซูลินัลบะลากุลมุบีน แท้จริงอะลารอซูลินัลบะลากุลมุบีน สิ่งจำเป็นสำหรับรอซูลของเรานั้นก็คือการอธิบายอย่างชัดเจน หมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลากำลังบอกบอกให้เรารู้ว่าหน้าที่ของรอซูล ก็คือการ อธิบายความชัดแจ้งให้ พระองค์จึงบอกว่าถ้าหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้พินหลังให้ก็คือไม่ยอมปฏิบัติไม่ยอมรับในหลักการ ก็ให้ทราบไว้ว่า อันนะมาอะลารอซูลินันบะลากุลมุบีน สำหรับรอซูลของของเราเนี่ยมีมีหน้าที่เพียงการอธิบายเพียงการเผยแพร่เพียงการบอกกล่าวเท่านั้นตรงนี้เป็นเป็นเป็นอายะที่บอกให้รู้ว่า <coughs> หน้าที่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ในการในการบังคับใคร แต่หน้าที่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือหน้าที่ในการ <coughs> ในการเผยแพร่ ในการบอกในหลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ประทานมาให้ <coughs> พระองค์ได้กล่าวต่อมาว่าไลซาอะลัลลซีนะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาตยุนาฮุนฟีมาฏออิมูอิซามัตตะกอวะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาตซุมมัตตะกอวะอามานูซุมมัตตะกอ วะอัฮซะนูวัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีน พระองค์ได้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 กล่าวอายะนี้หลังจากที่ บรรดาซอฮาบะห์ได้มีความมีคิดมีความลำบากใจในเรื่องของ อะไรฮะคนที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วเขาก็เคยดื่มเหล้าเคยอะไรก่อนอายะก่อนที่อัลกุรอานในการห้ามการดื่มเหล้ามา ประทานลงมา อัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าไลซาอะลัลลซีนะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาติจุนาฮุน ถือว่าไม่เป็นไม่เป็นไรสำหรับบรรดาผู้ที่มีอีมานและปฏิบัติอามัลที่ซอและห์ถือว่าไม่เป็นไรในสิ่งที่เขาทั้งหลายได้ได้กินไปแล้วได้ดื่มไปแล้วอิดามัตตะเกาเมื่อเขาได้มีความยำเกรงว่าอามานูและก็ศรัทธาวะอามิลุศศอลิฮาตแล้วก็ได้มีการปฏิบัติอามัลที่ซอและห์ซุมมัตตะเกาต่อมาเขาก็ได้มีความยำเกรงมีความตักวาวะอามานูซุมมัตตะเกาวะอัฮซะนูต่อมาเขาก็มีความยำเกรงแล้วก็มีการ ปฏิบัติที่ดีวัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงรักบรรดาผู้ที่เป็นเป็นใครฮะเป็น คนดีบรรดาคนดีทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นในอายะ ในอายะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในในอายะนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง การห้ามการดื่มเหล้าแล้วก็การเสี่ยงทายการเล่นการพนันแล้วก็การกราบกราบไหว้สักการะบรรดาเจวิตบรรดารูปปั้นต่างๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกห้ามเอาไว้เพราะฉะนั้นเราเราจึงต้องออกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านี้เหมือนดังที่บรรดาซอฮาบะห์ได้ออกห่างพี่น้องไม่ว่าเราจะเคย เคยยึดติดอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามในการปฏิบัติเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกห่างได้เหมือนที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเขา ดื่มเหล้ากันแทนน้ำดื่มสุรากันแทนน้ำดื่มน้ำหมักกันแทนน้ำแต่พอเวลาที่อิสลามลงมาลงอายะมาในการห้ามเนี่ยพวกเขาทั้งหลายก็สามารถที่จะออกห่างจาก สิ่งที่อิสลามเราได้ได้ห้ามเอาไว้ได้อย่างมีความชัดเจน แล้วพบกันใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะพี่น้องกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิต สำหรับวันนี้ก็คงฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์